ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เรานาวาเอง วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์มรดกโบราณซีซั่น เก้า เรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ว่าเราคิดว่าทุกคนคงมาดูไกด์เยอะ เดี๋ยวไปดูอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะแล้ว ดังนั้นเราจะพูดแบบรวบรัดในเรื่อง basic ให้เร็วที่สุด แต่ว่าวันนี้ไฮไลท์จริง ๆ อ่ะคือเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตัวละคร การเลือกธาตุ แล้วก็แนวทางการอัพอะไรเงี้ยมากกว่า แต่พวก basic อ่ะเราจะพูดแบบว่องไวมาก อันดับที่ หนึ่ง ของฟรีเริ่มต้นเลือกอะไรถุงมือหมาป่า only อย่าเลือกอย่างอื่น อย่าหาเรื่องนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกด้วย แต่ว่าไอ้พวกนั้นน่ะลองดูเอาว่าเลือกอะไร แต่จะเตือนอะไรให้ว่าอย่าเลือกอันที่บอกไว้ว่า ตีบอสแล้วหัวใจหายไวขึ้น เราไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าเราต้องการให้ตีบอสให้เยอะ ดังนั้นการตีมอนเนี่ยแล้วให้หัวใจมันหายไวอ่ะแปลว่าเราจะตีบอสได้น้อยลง ตีมอนได้น้อยลง เวลมันจะได้น้อยลง ดังนั้นอย่าเอาอันนั้นมา อันที่แนะนำจะเป็นไบโคเวอร์ที่บอกว่าไม่เสียฮีโร่ มันจะได้ฟาร์มได้เยอะๆ โดยที่ไม่เสียตัวละครเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเหมือนเดิม ก็คือจะเป็นอ่ามีเวลสองแบบ เวลสำรวจ ก็คือตรงนี้ด้านซ้ายจะมีผลต่อเสบียง มีผลต่อจำนวนอุปกรณ์จำนวนฮีโร่ที่สามารถเอาขึ้นได้นะ แล้วก็จะมีเป็นเวลของธาตุ เวลของธาตุเนี่ยก็คือให้เลือกเป็นคู่ เลือกเป็นไม้กับแสง หรือไม้กับมืด หรือเป็นไฟกับแสง ไฟกับมืด น้ำกับแสง หรือน้ำกับมืด เลือกเป็นคู่เดียว อย่าเล่นหลายคู่ เราแนะนำว่าอย่าเล่นหลายคู่ ดังนั้น เราแนะนำว่าควรจะสำรวจแผนที่ก่อนจะเดิน จะได้รู้ไว้ว่าเราจะไปตีมอนตัวไหนไอ้อันไหนบ้าง เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองโดยการตีมอนผิดตัว เช่นแบบบอสตัวนี้เป็นบอสธาตุแสง แต่ว่าเราเล่นธาตุแสงพอดี มันจะไม่ได้เวล คือได้เวลยังไงก็คือ มันต้องเอาตัวชนะธาตุไปตี เราชนะธาตุมันเราจะได้เวลอันนั้น เช่น มอนตัวนี้เป็นมอนธาตุน้ำอ่ะ เป็นมอนธาตุน้ำเอาธาตุแสงก็ได้ ถ้าเป็นมอนธาตุแสง เราไปตีมัน เราชนะ เราจะได้เวลธาตุมืดมา ไอ้นี่เป็นธาตุไม้ เราตีมัน เราชนะ เราจะได้เวลธาตุได้เวลธาตุไฟมา อะไรแบบนี้ ดังนั้นก็คือต้องเอาตัว ต้องเลือกตัวที่มันแพ้ธาตุนั่นเองนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดินเดินไปสำรวจไปตามบิสกิต แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสู้สู้เสร็จ มันก็จะเสียจำนวนฮีโร่ ฮีโร่ก็จะใช้ใช้ซ้ำไม่ได้ แต่จะมีแท่นชุบอยู่ แต่คงจะไม่ค่อยหาเจอบ่อยๆ แล้วก็ซีซั่นนี้ที่มีต่างจากซีซั่นที่แล้วก็คือชั้นที่สองเนี่ยมันจะมีเป็นอันใหม่ด้วย ก็คือจะมีเป็นไอเทมใหม่ มันจะเป็นไอเทมที่เหมือนกับเสา อี เอ็กซ์ พี เสาเวลสำหรับคนที่แบบว่าตีมอนไม่ได้ เราอยากต้องการเวลธาตุนั้นๆอ่ะ เกมได้เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ชั้นหนึ่งดังนั้นยังบอกอะไรไม่ได้นะ แล้วก็เล่นยังไงบ้าง ก็คืออย่างว่องไวเลยก็คือเข้าไปตีมอน แล้วก็รอให้เกรดเต็ม เกรดเต็มปุ๊บตีฟังดูฟองโก้ ตีมันเสร็จปุ๊บเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ บอสหนี ผู้ที่ทักเกิดไปตีผู้ที่ทักให้ครบสามตัว แล้วก็ตีฟองดูฟองโก้อีกรอบ พอมันตายปุ๊บ ให้เราไปเวลมอนต่อ อย่าเพิ่งข้ามนะ ให้ดูเวลให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าเราเวลน้อยกว่าสามหรือเวลประมาณสองเนี่ย ไปฟาร์มก่อน ฟาร์มสักให้ได้เวลสี่ธาตุนั้นๆเวลสี่สักหนึ่งธาตุ สมมุติว่าเราเล่นไฟกับมืด ให้ได้ธาตุไฟอย่างน้อยเวลสี่ก่อน จะไปชั้นต่อไปเล่นธาตุไฟใช่ไหมมอนธาตุไม้ต้องไปตีมอนธาตุไม้มอนธาตุไม้หมดแผนที่แล้วไม่รู้จะไปตีอะไรแล้วดังนั้นก็ไปใช้ต่อไปได้เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีไอเทมใหม่ที่เป็นให้ อี พี แต่ยังไม่รู้มันคือยังไงนะดังนั้นเราว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีก่อนแล้วก็อ่ะอันนี้คือ basic พื้นฐานนะแล้วก็พยายามเล่นหมดนี้ทุกวันทุกวันที่เข้ามาจะได้ประมาณห้าสิบเสบียงดังนั้นก็อย่าลืมเข้าแต่ว่ามันมี max ที่หนึ่งร้อยห้าสิบดังนั้นก็ อย่าลืมเล่นด้วยอ่ะกลับมาที่หัวข้อที่เราจะพูดถึงมาก็คือเป็นเรื่องของการเลือกฮีโร่แล้วก็เลือกสีว่าโอ้พี่นางวะเรามีไม้เรามีไฟเรามีน้ำเรามีแสงมีมืดรู้แล้วว่าต้องเลือกหนึ่งคู่แต่ว่าเลือกอันไหนดีอ่ะอันดับที่หนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ให้ดูฮีโร่ในทีมก่อนอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นที่มือช่ำชองค่อยไปดูอีกทีแต่ว่าผู้เล่นใหม่ ให้ดูในทีมกดอย่างนี้แล้วเลือกห้าดาวสี่ดาวหกดาวนะสี่ ห้า หก สี่ ห้า หกดาวแล้วเลือกธาตุไฟ มีกี่ตัวห้าสิบเก้าตัวหรือนับเองก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่มากๆแล้วเราแบบว่าอืมมันไม่เยอะฮีโร่ไม่เยอะสามารถดูได้ว่าโอ้ไอ้นี่มันเป็นไงบ้างดูว่าอืมฮีโร่พวกนี้ใช้ได้ไหมตัวไหนใช้ได้บ้างก็คือทุกตัวละครใช้ได้หมดเลยดูสามดาวด้วยก็ได้อ่ะแต่ว่าของเรา ไม่มีสามดาวละสามดาวของเราคือมันย่อยหมดแล้วแต่ สามดาวทุกตัวเราขึ้นเป็นสี่ดาวแล้วถ้าเป็นผู้เล่นใหม่กดดูสามดาวด้วยก็ได้อ่ะก็ดูไปว่าอืมมีทั้งหมดหกสิบตัวสำหรับตัวธาตุไฟโอเคแล้วธาตุน้ำล่ะ อืมธาตุน้ำก็มีหกสิบตัวอ่ะโอเคแต่ก็ไปดูเอาว่าตัวไหนที่แบบว่ามันดูมันดูดีหรือนับตัวแบกก็ได้จะแบบโอชูแบกไหมชูแบกดีทีแบกป่ะอืมดีทีไม่ค่อยแบกอะข้ามแล้วกันลูน่าแบกไหมแบกเอ่อแทยูแบกไหมแบกแทยูเก่งนะเออคาริน่าเก่งอะไรแบบเนี้ยก็นับดูว่ามีกี่ตัวถ้าเกิดว่าใครมีฮีโร่น้อยลองนับดูว่าตัวไหนอะมันเยอะกว่าก็เอาธาตุนั้นๆอ่ะดูธาตุไม้บ้างธาตุไม้มีหกสิบสองตัวอืมงั้นน่าจะดูดีนะงั้นเราเลือกธาตุไม้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือจะพูดได้ใหม่นะก็ดูเอาว่าตัวละครไหนที่แบบว่าเรามีเยอะเราเป็นผู้เล่น late game แล้วเราฮีโร่มันเยอะมันเลยพอๆกันหมดแต่นั้นเราจึงแบบเลือกอันไหนก็ได้นี่คือเราเป็น late game แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะเห็นได้ความต่างได้ชัดเลยว่าแบบว่าธาตุไฟแบบบางคนมีสิบห้าตัวธาตุน้ำมีสี่สิบตัวอะไรแบบเนี้ยดังนั้นก็ลองดูเอาแล้วก็ส่วนการเลือกฮีโร่เนี่ยเอาจริงๆคือมันเลือกอะไรก็ได้ในธาตุนั้นๆแต่ให้ดีคือควรจะแบ่งเป็นจัดเป็นทีมอ่ะมันจะเป็นแบบทีมหนึ่ง tank หนึ่ง heal หนึ่ง debuff หนึ่ง damage นั่นคือมาตรฐานใช่ไหมแล้วก็พยายามให้คง pattern นั้นแต่ว่ามันอาจจะยืดหยุ่นได้เช่นแบบหนึ่งแท้งเนี่ยอาจจะเป็นแท้งอย่างเดียวหรือเป็น healer อย่างเดียวก็ได้หรือเป็น bruiser ก็ได้แล้วที่เหลือก็เป็นตัว damage ให้หมดหรือจะเป็นแบบเอาตัว debuff ตัวหนึ่งหรือว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่ามันต้องไปดูอีกทีว่า เราเอาแบบไหนมากกว่าถนัดแบบไหนมากกว่าหรือว่าแบบมีฮีโร่แบบไหนมากกว่า พยายามอย่ามองข้ามที่เป็นฮีโร่ตัวสี่ดาวแบบสมมติธาตุไฟอย่างเงี้ย เรามีเป็นคาวาสุ ไอ้ตัวเนี้ยมันอืมไม่มีใครแนะนำให้ปั้นหรอก tier list ก็อยู่ต่ำต่ำแต่ว่าทุกคนตัวเนี้ยคือตัวที่เกราะแตกแล้วมันเก่งมากมันตีแรงมันมีห้าม heal มันมี buff ดาบตัวเองด้วยมันเหมาะกับโหมดนี้มากๆดังนั้นแนะนำว่าไม่ต้องปั้นตัวนี้แต่ว่าให้เอาไปใช้หมายความว่ายังไงคือฮีโร่ที่เอาไปในใช้โหมดเนี้ยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเลือกธาตุอะไรแต่ว่าเดี๋ยวกดให้ดูคร่าวๆก็ได้ก็คือถ้าเกิดเราเอาฮีโร่เข้ามาเนี่ย มันจะบอกเลยว่าฮีโร่ขึ้นทะเบียนสามารถเข้าร่วมต่อสู้ได้เลเวลเกรดและปลุกพลังจะถูกเปลี่ยนเป็นระดับสูงสุดหมายความว่าไงเลเวลก็คือเวลหกสิบเกรดคือหก หกดาวเอ่ นั่นแหละ แล้วก็ปลุกพลังก็คือดาวส้มๆนี้ ก็คือจะปรับเป็นเต็มเอียดเลย ค่าพลังของอุปกรณ์ อุปกรณ์ประจำตัว artifact จะถูกปรับใช้เพียงบางส่วน ก็คือไม่ได้นับทั้งหมด แต่ว่านับอยู่ไม่สามารถเลือกฮีโร่ซ้ำกันได้ ก็คือไม่มีซากสองบิวไม่สามารถเอาไปได้ทั้งคู่นะเออได้ได้แค่ตัวเดียวเออแต่ไอ้ตรงที่คำว่าเอา damage ไปบางส่วนเนี่ย คือเราไปเห็นบางคนมาบอกมาว่า เฮ้ย พี่นวะ ไอ้บอกว่าเอาไปแค่ใช้บางส่วนนะงั้นก็ได้จัดเลย ตุ้ม ประมาณนี้ นี่ไง บางส่วน status บางส่วน งั้นเอาไปเลย ของมั่วๆใส่ใส่ไป หรือแบบบางที โอ้ ไม่ต้องใส่เลยแล้วกัน โล่งๆไปเลย ชิวๆใช่ไหมของมันเอาแค่บางส่วน ไม่ต้องเอาก็ได้ ชิวๆเราบอกอะไรให้ว่าผู้เล่นใหม่ ใช่ทำอย่างนั้นได้ ผู้เล่นใหม่โอเคนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แบบของไม่ได้เยอะ ยังเพิ่งเริ่มเล่นยังน้อยของยังน้อยอ่ะมันมาหาไม่ได้ ก็ใส่อะไรก็ได้ไปก่อน แต่ถ้าเป็นผู้เล่นปานกลางหรือระดับสูงเราแนะนำว่า อย่าทำแบบนี้ คือที่บอกว่ามันมีบางส่วนอะแต่ว่ามันต้องมี สอง อย่าง อันดับแรกเซตยังมีผลอยู่ เซตดูดเลือดโกงมากในโหมดนี้ เซตเคาน์เตอร์โกงมาก คนยืนหน้านี่เคาน์เตอร์รัวๆ เซตแบบว่าจอเกาะก็แรงนำเชี่ยวก็แรงอะไรแบบนี้มีประโยชน์ แต่พวกที่เซตไม่มีประโยชน์แบบเซตคีเซตแม่นยำเซตเอ่อเอกภาพนี่มันห่วยปะมันห่วยอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับโหมดเนี้ยมันห่วยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างอ่าอย่างเซตคีกับเซตแม่นยำเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะมันยังโอเคอยู่ แต่ช่วงหลังๆอ่ะ crit rate ประมาณเวลประมาณถ้านั้นน่ะถ้าเกิดเวลประมาณเวลสามขึ้นเนี่ย crit rate มันก็เกือบร้อยละดังนั้นไอ้เซตเนี้ยสองเซตเนี้ยมันจึงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่คนเลยไม่ค่อยแนะนำก็แนะนำเป็นเซตไอ้พวกอย่างอื่นมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกไปดูดเลือดยังมีผลอยู่เซต speed ยังมีผลอยู่เซตดาบยังมีผลอยู่เซต crit damage ไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวตอน late game เนี่ยทุกตัวละครที่เป็นตัว damage นะมันจะเป็นแบบ crit damage นำเต็มสามร้อยห้าสิบดังนั้นเซต crit damage จะไม่มีผลต่อตัวละครเลยดังนั้นเราแนะนำว่าถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามเลือกเป็นเซต speed เซตดูดเลือดหรือว่าเป็นเซตเดือดดาลก็ได้เซตดาบธรรมดาก็ได้เพราะเซตดาบธรรมดาเนี่ยเราแนะนำเลยเพราะทุกคนมีเซตดาบฟรีจากไอการล่าอยู่แล้วดังนั้นเอาของเหลือๆเนี่ยมาใส่ได้แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องคุณภาพของในการใส่ทุกคนแบบโอ้พี่นาวะบอกให้ใส่เป็นเซตโอเคได้พี่นาวะใส่เป็นเซตอ่ะใส่เป็นเซตตุ้ม speed เซตคีอ่ะเซตคีแบบไม่นับก็ได้แต่ว่าช่วงถือว่าเป็นช่วงต้นเกมอ่ะใส่เป็นเซต speed คีตุ้มแต่ว่าแบบสร้อยคอเงี้ยใส่เป็นสร้อยคอเลือดไอ้ยาแล้วเข้าดิมันจะตีแรงไหมถ้ามันใส่สร้อยเลือดอ่ะมันก็ตีไม่แรงปะก็ต้องไปใส่ใส่เป็น attack ไปก็ crit damage ใช่ไหมสำหรับช่วงแรกๆดังนั้นก็แนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยดูออฟหลักด้วยถึงแม้มันจะใช้คำว่าบางส่วนเนี่ยไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ได้ขนาดนั้นแบบเอาแหวนเนี่ยไปใส่แหวน resist ให้คาวาลิกแล้วกันเอออะไรก็ได้ใช่ไหมพี่นวะได้อ่ะเอาแหวน resist ไปตึงๆมันไม่แรงนะมันแรงแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันจะเบากว่า มัน status มันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเบากว่า ดังนั้นใส่มั่วขนาดนั้น แล้วก็เรื่องของการตีบวกด้วยมีบางคนบอกว่าใส่ให้ครบเซตก็พอแล้วไม่ต้องตีบวกเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยไม่ต้องตีบวก เอาใส่ใส่ไปเลย มันมีผลเยอะนะเอาจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดกิลแบบไม่จริงจังมากอ่ะเป็นกิลแบบทั่วๆไป จบแค่เวลสามจบแค่ชั้นสามจบแค่ชั้นสี่จบแค่แบบว่ารอบตีบอสรอบเดียวแล้วเลิกลงเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะโอเคมันอาจจะทัน แต่ถ้าเกิดกิลที่แบบว่าต้องการให้รีด damage ให้สูงสุดอ่ะมีผลเยอะมากดังนั้นพยายาม status รองเนี่ยอาจจะไม่ซีเรียสมากก็ได้ แต่ status หลักอ่ะ ต้อง ออฟหลักต้องต้องแบบสำคัญมากๆดังนั้นพยายามให้บวกสิบห้าทุกชิ้น ทุกตัวละครที่ใส่เนี่ยต่อให้เป็นของห่วยขนาดอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้เข้าสู่ดูก็ได้ สมมติเข้าสู่เราอ่ะนี่คือเข้าสู่ของเราที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้ว่าจะได้ใช้งานก็คือถ้าจะใช้ถ้าจะใช้ใช้ยังไง ในการจัดของเรานั้นก็คือจะเป็นแบบว่าอ่าอันดับแรก crit damage ไม่ใช้อยู่แล้ว ดังนั้น เลนล่างใช้เป็น attack อ่าเลนล่างใช้เป็น attack เราต้องการอะไรเราต้องการดูดเลือดไหมถ้าเป็นคาวาสุเนี่ยเราแนะนำว่าเป็นเซต speed ดีกว่าเพราะมันคือตัว debuff แล้วก็เป็น speed เจาะเกราะอ่าอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วเราก็ใส่ไปอ่าเดี๋ยวเราเอาให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วกัน เราจะไม่ยังไม่เราไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเล่นธาตุอะไรอ่าต้องการ debuff ไหมต้องการอันนั้นไหมต้องการแปะอ่าประสิทธิผลไหม ถ้าต้องการใช้แหวนประสิทธิผล อันนี้สำคัญมากก็ใส่อย่างนี้ไปรองเท้าเป็น speed มีผลนะ speed ยังมีผลอยู่แค่มันมีผลน้อย แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีผลเลยดังนั้นก็ใส่ไปอ่าใส่อันนี้ไปแล้วก็พยายามให้ครบครบคู่ครบเซตอะไรก็ไปก็ว่าไปอ่าอย่างของเราตอนนี้ต้องการอะไรเสื้อถ้าเป็นพวกเลนบนเนี่ยเลน status รองอ่ะถ้าเกิดใครจริงจังนะ ไปเอา attack crit rate crit damage attack กับ crit damage เหมือนเดิม speed เหมือนเดิมได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเออชิวๆอ่ะขี้เกียจไป craft ของเพิ่มใส่ใส่ไปเถอะแต่ว่าต้องบวกเต็มอะไรเงี้ยสามแปลว่าสามชิ้นบนอ่ะไม่ต้องดูออฟรองก็ได้ แต่ว่าต้องบวกสิบห้า ไม่งั้นมันจะมีอะไรกระแทกหน้าได้นะ แล้วก็ จะมีเรื่องของประสิทธิผลเนี่ยต้องไปดูในเกมอีกทีนะเดี๋ยวเราไปให้ดูก่อน ก็คือประมาณนี้ก็ใส่แบบเมื่อกี้ไป แล้วก็ artifact อย่าว่าง artifact ต้องใส่ด้วย ของรักต้องใส่ด้วย เพราะของรักมีผลต่อโหมดนี้ ดังนั้นใส่ของรักด้วยนะเนี่ยพวกเนี้ยใส่ไว้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยเผื่อว่าใครจะใช้แบบสมมุติว่ามีไอนอต อ่ะไอนอตคือเป็นตัวละครสามดาว แต่ว่ามันมีปลุกพลัง ไอเนี่ยเกมไม่ได้ปลุกให้นะ เราต้องปลุกเอง เราต้องมาอัพเอง ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนที่แบบว่าต้องการให้ลาดอย่างเงี้ย สมมติเราเป็นผู้เล่นใหม่มีลาดเรามีลาดเป็นคาร์ดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อัพอันที่เป็นเจาะเกาะกับ immune มันก็จะไม่ขึ้นให้ ดังนั้นก็ทำให้เรียบร้อยด้วย อันเนี้ยเราได้ให้เพิ่มตัวละครไปตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเพิ่มไปให้เป็นแบบแบบอย่างก่อน เราเพิ่มตัวละครใช้ปรากฏที่ข้อมูลฮีโร่ มันก็จะขึ้นว่าเป็น status อะไรบ้าง ก่อนจะดูเนี่ยเราแนะนำว่าให้ดูตรงนี้ก่อน เพราะเราจะได้รู้ว่าเราไม่มี artifact หรือเปล่า หรือว่าเราไม่มีเซตไม่ครบเปล่า แล้วก็เนี่ยมันจะบอก status เห็นไหม status มันจะไม่ตรงกับที่เป็นไทยูของเราไทยูของเรา crit rate ร้อยสร้อยคอ crit damage สามร้อยอะไรแบบเนี้ย มันจะกดเละเลยเพราะว่าตอนเนี้ยธาตุของเราเป็นธาตุน้ำ แล้วมันเวลหนึ่งมันเลยน้อยอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ crit rate เนี่ยมันจะเต็มร้อย crit damage จะเพิ่มเป็นสามร้อยห้าสิบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ประสิทธิผลอะไรเงี้ย ที่จริงพยายามมาดูดูดูตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครแบบสามารถเปลี่ยนของได้อะความมาเช็คตรงนี้ไว้ เพราะว่าไอ้บอสตัวล่างสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีประสิทธิผลถึงหนึ่งร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้า ในการติด debuff บอสได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าบางตัวละครแบบสมมุติเราเอาคาวาริกมืดเนี่ยไปเป็นลงหมดนี้ใช่ปะแต่ว่าคาวาริกมืดของเราเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรือไม่มีประสิทธิผลเลย ดังนั้นคาวาริกมืดจะไม่สามารถลบบอสฟองดูฟองโก้ได้ ตอนที่ phase mechanic ที่ต้องลบ buff ดาบของมัน มันจะลบไม่ออกเพราะว่าประสิทธิผลเรามีไม่พอ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าถึง phase ก่อนสู้บอสเนี่ยพยายามจะมาดู status ทุกตัวก่อนว่า มันถึงไหมหรือมันโอเคไหมอย่างแบบ ถ้าเป็นคาวาริกเนี่ยของเราเมื่อก่อนคือเราต้องเปลี่ยนเป็นบิวเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยใช้บิวถึกไว้คาวาริกโอ้โหตัวเนี้ยคาวาริกเราเนี่ยพาไต่ขึ้น regen ได้เพราะว่าคาวาริกเราเลือด สามหมื่น แล้วก็ crit damage สามร้อย ตีแรงมากๆ speed ยี่สิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปลงที่เป็น ฟองดูฟองโก้ต้องเปลี่ยนแหวนเป็นประสิทธิผลไม่ต้องขนาดนี้นะอันนี้เวอร์ไปแต่ว่าต้องให้มีแหวนแหวนประสิทธิผลเยอะ เยอะอยู่ต้องไม่รู้ว่าต้องต้องเปลี่ยนไปเท่าไหร่แต่ว่าลองมาสังเกตดูว่าลองเอาใส่ดูก่อนว่าสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบดูแล้วไปดูไอ้หน้าต่างเมื่อกี้ว่าอ่ามันถึงหนึ่งร้อยห้าหรือยังหรือว่าถ้าไม่ถึงใช้ artifact โกงได้เนี่ย artifact ก็มีบอกให้ยี่สิบไอ้ยี่สิบอันเนี้ยจะบวกให้เพียวๆเลยจะไม่แบบโดนหักแบบเมื่อกี้ไม่แจ้งหักเหมือนกับ status อันนี้นั้นก็จะสั่นเรื่องนี้ให้ดีนะเอาถึงผู้เล่นที่แบบช่ำชองบ้างว่าเลือกท่าไหนดีอ่าสำหรับในกิลนะอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้ามรดกโบราณกันก่อนอ่าสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นที่แบบเล่นมานานแล้วหรือกลับมาเล่นแล้วยังฮีโร่เยอะอยู่ถามว่าต้องเลือกธาตุอะไรดีแบบผู้เล่นใหม่อ่ะเลือกตามที่เรามีใช่ปะเรามีธาตุน้ำเยอะเราเลือกธาตุน้ำเลือกธาตุไม้เยอะก็เล่นธาตุไม้ตัวเรามีสฮักเป็น the แบกแล้วก็เลือกธาตุไม้มาเรามีเป็นแบบเลือกลาวี่มืดมาเลือกคาวริกมืดมาก็เล่นธาตุมืดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ผู้เล่นเก่าเนี่ยโอ้โหฮีโร่มีทุกตัวในเกมแล้วเราเติมเงินเป็นแสนอะไรอย่างงี้มีฮีโร่ทุกตัวเอาอันไหนดีเล่นธาตุไหนดีให้ดูคนในกิลอ่ะ ให้ดูคนในกิลแล้วก็เรียงตามอ่าเลเวลธาตุนะช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดกิลไหนจริงจังมากๆอ่ะเขาจะมีเป็นตารางเลยว่าเฮ้ยเองอ่ะเล่นธาตุอะไร ไม่บอก ออกกิลไปซะอะไรอย่างนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็ประมาณนั้นก็คือเขาพยายามเกลี่ยคนในกิลเนี่ยให้มันเป็นทีม ครบทีมครบธาตุแบบว่า กิลหนึ่งมีสามสิบคนใช่ไหมมีสามธาตุน้ำไฟไม้ก็เอาธาตุละสิบคนน้ำสิบคนไม้สิบคนไฟสิบคนส่วนแสงมืดมีสองอันใช่ไหมก็แบ่งไปสิบห้าคนเป็นธาตุมืดสิบห้าคนเป็นธาตุธาตุแสงอะไรอย่างนั้นก็ถ้ากิลจริงจังนะก็จัดสรรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ขนาดนั้นก็ลองมาดูตรงนี้ว่าธาตุไหนเยอะอ่ะมีธาตุไฟหนึ่งน้ำสองไม้หนึ่งสองแล้วก็มีไฟอีกประมาณโอ้โหไฟประมาณสี่คนละอ่าไม้สามคน เอ่อไฟห้าคนละแล้วก็มีธาตุน้ำ คนหนึ่งไอโยแบบนี้แปลว่ากิลเนี้ยธาตุน้ำไม่มีเลยงั้นเราเล่นธาตุน้ำดีกว่าเอออะไรแบบเนี้ยแต่พยายามให้เล่นคู่คู่เป็นแบบว่า อาร์ จี บี กับแสงมืดไว้ดูอย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าใครเป็น the แบกนะพยายามเลือกอย่างนี้จะดีกว่ามันจะได้แบบพลิกเกมได้ดีกว่าแต่หรือไม่ถ้าให้ดีเนี่ยก็ลองคุยกันเลยว่าแบบว่าใครจะเล่นใครจะเล่นธาตุไหนแล้วก็แบบไปโหวตไปทำอะไรกันจัดสรรเอาแต่นั่นคือมันดูจริงจังกันไปดูคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้นับคร่าวๆเอาไม่ต้องเป๊ะก็ได้หรือถ้าไม่แคร์ก็ เลยเราอยากเล่นธาตุไฟธาตุไฟมันเท่ก็แล้วแต่ไม่มีใครบังคับ แต่ให้ดูก่อนก็ได้ว่าแบบอืมกิลนี้ธาตุไฟไปแล้วแปดคนอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าธาตุไม้สองธาตุน้ำ ห้าอะไรเงี้ยเราไปเล่นธาตุไม้มันน่าจะช่วยแบบอุดรูได้ดีกว่าทำไมต้องแบ่งธาตุเพราะว่าไอ้จำทุกคนอาจจะจำ phase ได้ที่บอกว่ากำจัดผู้พิทักษ์สามไอเนี่ยมันจะมีบอสมาสามตัวสามสี เราต้องแบ่งสีหนึ่งไปตีบอสตัวนั้นๆถ้าเกิดว่าเราไม่แบ่งอ่ะมันจะ ตีไม่ตาย ตีช้า ตีเบา แล้วบอสมันจะฆ่าเราอย่างไวเพราะเกิดว่าเราไม่ใช่ตัวชนะธาตุบอสมันจะ angry มากๆนะ การเลือกฮีโร่ลงทีมมันเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ คือตอนเนี้ยจะมีเป็นฮีโร่ลงทะเบียนได้ สิบสอง ตัว แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรา level up ขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เลเวลของอันนี้เวลไอเนี้ยคือจะเป็นเนี่ยมันจะบอกไว้ว่าเนี่ยฮีโร่สูงสุดเพิ่มได้เท่าไหร่ ก็คำนวณตรงนี้ให้ดี แต่ถ้าเกิดสำหรับ สิบสอง ตัวละครแรกเนี่ยให้เพิ่มอะไรบ้าง ให้เราเราจะแนะนำว่าเอาเป็น basic เลย คือ สิบสอง คนแปลว่าทีมหนึ่งมี สี่ คน สี่ คนคูณ สาม สี่ สาม สิบสอง อ่าก็คือเป็น สาม ทีม เราก็เอาเป็นตัวอะไรก็ได้ สาม คน แล้วก็ healer สาม ตัว อันนี้คือ basic ของเราเป็นแน่ในธาตุน้ำใช่ไหมเราก็เอาเป็นแบบเอา healer ธาตุน้ำมา เรามีอะไรแนะนำบ้าง มีดีเอเน่มีเอมิเลีย แล้วก็มีมอนโมหรือแองน้ำอะไรอย่างนี้ แต่ของเราไม่เอามอนโม เรา healer แค่ สอง ตัวพอ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นแสงมืดด้วยนะ แล้วก็อ่ะเรามีเป็น healer ละ แล้วก็เอาเป็น เราจะเล่นธาตุแสงหรือเล่นธาตุมืดดีเอ่อเดี๋ยวเราคิดก่อนนะ อืม เราจะเล่นธาตุแสงหรือธาตุมืดดี เรามีแลนดี้ เรามีเซรีน เรามี อืม มีเบลมืด มีเคนมืด มีสเตสสองตัว มี อืม เราตัดสินใจแล้ว เราเล่นธาตุมืด จริง อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเล่นธาตุมืด ธาตุมืดเป็นอะไร เอาก็เอา healer มา ก็ healer ของเราเลือกเป็น เอ่อ ไอนอต อ๋อไอนอตแบบ healer โอเค ตอนนี้เราก็มีเป็น healer สามตัวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาที่เหลือมา fill ลงทีมเอา ที่เหลือจะ fill ลงทีมยังไง ที่จริงมันจะมีคิดเป็นแบบสอง step ถ้าเป็นผู้เล่นที่ไม่ไม่ปวดหัวบ่อยมากอ่ะคิดแค่ step เดียวพอ ก็คืออย่างที่บอกไปว่า healer สามตัว และอะไรก็ได้ให้เต็มทีม นั่นคือ step หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใคร ช่ำชอง หรือว่าใครแบบเราแบบ genius มาก เราแนะนำว่าให้แบ่งทีมเป็นแบบทีม สาม หรือทีม สอง เพื่ออะไร เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องฟาร์มมอนใช่ปะเราต้องมาตีมอนก่อนเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีมอน ตอนนี้เราเล่นธาตุน้ำแล้ว เราก็ต้องตีมอนเพื่อเอาเลเวล ดังนั้น การจะตีมอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแบบโอ้พี่นาวาบอกว่าเอาสี่คนลงตุ้ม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  ถ้าเกิดเอาสี่คนมาลงเนี่ยมาลงได้แค่สามรอบจบ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งทีมล่ะ เป็นทีมละสามเป็นแบบว่าอ่าเป็น bruiser สามตัว หรือว่าตัวตัวแบกสามตัวที่สามารถโซโล่พวกลูกน้องได้ เพราะลูกน้องเนี่ยมันไม่แข็งอยู่แล้ว เราเอาเป็นลูกน้องมา มายืนแบบยืนตอกต่อย แล้วก็แบบสมมติเอาเอ็ดเวิร์ดมาเงี้ยใครเล่นธาตุไฟนะ เอาเอ็ดเวิร์ดมาใครเล่นธาตุมืดมา เอาเซโต้มืดมา แล้วแบบมันโซโล่บอสได้ แล้วก็แบบเอาแค่ healer ไปช่วยตัวหนึ่งแล้วก็แทงช่วยหนึ่งตัว แล้วให้เซโต้เนี่ยคอย solo damage ไป มันก็จะใช้แค่สามตัว ถ้าใช้แค่สามตัวเนี่ยแปลว่าเราสามารถตีไอ้ลูกน้องเนี่ยตีได้สี่รอบ มันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบ อ่า ก็สามารถไปตีที่ตรงอื่นเอา หรือว่าจะไป เก็บเอ่อไปช่วยตีบอสอะไรอย่างเงี้ยได้ ดังนั้นการที่ใช้จำนวนฮีโร่น้อยลงเนี่ยเพื่อลงในโหมดเนี้ยลงไอ้ลงเก็บลูกน้องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า มันจะตีได้เยอะกว่า มันก็จะให้แบบว่าช่วงแรกๆที่แบบว่าพลังงานเยอะ แต่ว่าตีได้น้อยเนี่ยก็จะตีได้ถี่มากขึ้น ตีได้เยอะมากขึ้น ก็จะเก็บเก็บเวลได้มากกว่าคนอื่นที่แบบว่าเอาสี่ตัวมาลง แต่ข้อเสียคือถ้าเราเอามาสามตัวลงน่ะ มันไหวไหม สมมุติว่าเราเอาแทยู เราเอา ดี เอ็น เอ เอาไอนอต แล้วแบบตุ้มหมากัดแทยูตายตีบึ้มอะไรอย่างเงี้ยแปลว่ามัน fail ละแต่ว่าไม่ต้องห่วงคนถ้าเกิดว่าเรา fail ไอ้ตรงที่เป็นลูกน้องเนี่ย ที่เป็นหัวใจนะตรงนั้นที่เป็นหัวใจ ถ้าเกิดสมมติเรา fail หรือว่าเรากดออก หรือว่าเราตายหมดตี้ มันจะเสียแค่หนึ่งเสบียง จะไม่เสียฮีโร่ฮีโร่จะไม่หาย ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราจะแนะนำว่าให้ทำเป็นเทคนิค สอง ช่วงแรกยังเพิ่งทำแต่ว่าช่วงหลังทำได้คือใส่ฮีโร่ไปแค่ สอง ตัว เช่นเล่นธาตุไฟใช่ปะใส่ สอง ตัวเอ็ดเวิร์ดอาคาเทสไฟ สอง ตัว แล้วไปลองสู้ดูว่าสู้ได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้ แพ้เสียหนึ่ง energy แต่ฮีโร่ไม่เป็นไร แล้วก็เอาฮีโร่เพิ่มไปสามตัว สาม ตัวสู้ได้ไหมไอโยไอหมาตัวนี้มันแบบเป็นมันมีฮาคิ มันแบบสู้ไม่ได้เลย เอา สาม ตัวไม่ไหวก็ สี่ ตัวไปสู้ เออ ก็แบบช่วงแรกๆเนี่ยเราคิดว่า สี่ ตัวยังได้อยู่ เพราะว่า มันไม่ต้องช่วงแรกๆมันไม่ได้ไปสู้อะไรเยอะอยู่แล้ว เนี่ยแค่ตีมอนสามหัวใจพอก็ไปเดินนี้ไปเดินหน่อย แล้วก็รอวันต่อมาให้มัน reset ฮีโร่ก็ได้ แต่ว่าแบบช่วงหลังๆเนี่ยช่วงที่ประมาณเวลสี่เวลห้าเราคิดว่าการเอาฮีโร่ไปแค่ สอง ตัวเนี่ย มันจะช่วยให้เก็บเวลได้มากกว่าอย่างอื่น ยิ่งเฉพาะแบบยิ่งมีไบโคเวอร์นะ มันจะแบบเก็บได้แบบรัวๆเลยแบบแทบจะเหมาธาตุไฟทั้งตี้ได้ทั้ง map ได้ แล้วคนในกิลก็จะด่า แต่ว่าเราจะแบก เพราะว่ากิลเวลเจ็ดสมมติว่าเรามีเป็นธาตุน้ำเวลสี่อย่างเงี้ยกับธาตุน้ำเวลห้าความแรงมันจะต่างกันเยอะเลยนะแบบหรือไม่ก็แบบธาตุน้ำเวลเวลเจ็ดกับธาตุน้ำเวลแปดอย่างเงี้ยคนธาตุน้ำเวลเจ็ดตีได้แค่ล้านเดียว แต่เวลแปดเนี่ยตีได้ประมาณ เจ็ดล้าน มันจะห่างกันขนาดประมาณนี้เลย แต่ว่าไม่ได้เลขเป๊ะๆนะ แต่คือคร่าวๆให้ แต่คือ damage มันจะห่างกันเยอะเลย คือจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเวลน้อยกับคนเนี้ยเวลเยอะตอนที่ตีบอส ตอนที่ช่วยตีบอสอะดังนั้นถ้าเกิดคนเดียวอะมันเหมาทั้ง map แต่ว่ามันเวลเยอะแล้วมาช่วยตีบอสอะ ปล่อยให้เขาทำไป เราเวลน้อยเราก็ไปหาทางไปกดเสาหรือทำอย่างอื่นเอา ดังนั้น เป็นเรื่องที่ต้องแข่งขันนะ ดังนั้นโหมดนี้ถ้าเป็นไปได้แล้วนะว่าตีหนึ่งมันจะ reset รีบรีบมาตีรีบมาอะไรก่อนที่จะโดนคนอื่นแย่งนะ แล้วก็เรื่องของการเลือก สอง ตัวคือเป็นยังไงบ้าง สมมติของกรณีเราเดี๋ยวเราเลือกให้ดูกัน ของเราเป็นกรณีธาตุน้ำใช่ปะเอาธาตุน้ำกับธาตุมืดกัน อ่ะเราเล่นสองสีนี้ ให้เลือกแค่สองสีนี้เท่านั้น ห้ามเลือกสีอื่น และห้ามตีมอนที่ไม่ใช่สีตัวเอง เช่นตอนนี้เรามีธาตุน้ำกับธาตุมืด ดังนั้นเราตีแค่มอนแสงกับมอนไฟเท่านั้น ห้ามตีสีอื่น ถ้าเกิดว่าเราไปตรงไหนแล้วแบบว่ามีมอนมอนธาตุไม้มาขวางเงี้ย ห้ามไปยุ่งเลย ให้คนอื่นนะไปช่วยตี หรือว่าแบบฮัลโหลพิมพ์ในกิล ฮัลโหลทุกคน ตรงนี้มีบอลไม้น่ากลัวมันจะแบบกินเราแล้วมาช่วยตีหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็มีคนในกิลมาช่วยเอง เพราะว่าเราเป็นหัวกิล <laughs> เราขออะไรคนน่าจะมาแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นใครว่างก็น่าจะมาแหละถ้าเกิดว่าไม่มาก็ปล่อยไปเลยไปยืนรอไว้ยืนรอไว้ถ้าเกิดเรายืนไปอยู่หน้าตรงนั้นนานๆเดี๋ยวคนก็รู้แล้วเอ๊ะไอ้นี่มันยืนรออะไรอ๋อยืนรอคนมาช่วยตีแน่เลยแล้วก็ไปช่วยตีอะไรเงี้ยแต่ให้ให้ดีก็ควรจะไปบอกคนอื่นให้มาช่วยเผื่อมีคนว่างก็มาช่วยได้อะไรเงี้ยโอเคกลับมาเรื่องใส่ทีมต่อของเราก็เป็นธาตุน้ำธาตุมืดโอเคเราใส่อะไรบ้างตอนนี้พยายามเอาตัวละครที่เป็นโซโล่ได้พวกตัวละครแบบชูเนี่ยโซโล่ได้แน่นอนชูนี่เป็นเก่งมากเลมโซโล่ได้เก่งมากอ่าคาริน่าก็โซโล่ได้เอ่อพี่บิ๊กก็โซโล่ได้อะไรแบบเนี้ยลองมาเลือกเลือกอยู่แล้วก็เราก็เอาธาตุมืดมาด้วยกันเดี๋ยวมันเหงาธาตุมืดเบลมืดโซโล่สบายเลยลาวี่มืดก็โซโล่สบายเช่นกันแต่ว่าเรายังไม่ใส่เราคิดว่ายังไม่ใช้เคนมืดเอ่อเคนมืดน่าจะไม่ไม่ได้ใช้เคนมืดมันต้องสู้กับมอนที่มันคีอ่าอันนี้ไม่ใช่โซโล่แต่มันนี่คือตัว damage เราจะไปตีบอสเอานี่มา แล้วก็เอ่อโอเคทีมประมาณนี้แล้วเราก็เอาตัวธาตุน้ำที่เป็น support มาบ้างของเราเอาเป็นคาริซ่ามาช่วยเคลียร์ลูกน้องก่อแตกมันจะได้ชื่นใจเผื่อตีบอสด้วย อย่างแบบของกรณีเราที่จะเป็นธาตุน้ำใช่ปะเราต้องไปตีมังกรเราก็ควรจะดูก่อนว่ามังกรมันมีอะไรบ้างอ่ะกดดูปุ๊บแล้วก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีมันก็จะบอกตู้มมังกรลดทรัพยากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าห้ามเอาเบลน้ำมาเบลน้ำไม่ได้ทรัพยากรคือโฟกัสกับ Fighting Spirit ลาวี่ไฟอะไรเงี้ยลาวี่มืดไม่ได้ดังนั้น ไม่ได้นะแล้วก็โจมตีตาบอดปุ๊บล้าง debuff ทั้งหมดก่อนมอบพลังมังกรเพิ่มแล้วก็บวก critical อ่าให้รู้อย่างนี้แปลว่าเราเอาเคนมืดไปสู้ได้ใช่ไหมใช่แล้วก็อ่าสุ่มตีลูกไฟแล้วล้าง debuff ปุ๊บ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 โอเคขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแล้วก็มีสร้างลมกรรโชกน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็แบบทำ damage เพิ่มเติม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดแปลว่าตอนนี้เอาเซรีนไปตายแน่นอนนะแล้วก็บวกความแม่นยำด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็เอาตัวคอนหลบแบบอ่าไอพวกไวโอไม้เอาอะไรพวกนี้ไม่ได้อาดินเงี้ยไปไม่ได้ดังนั้นก็อ่าเอาฮีโร่น้ำแข็งไปสู้โอเคแล้วก็เพิ่ม turn จะอ่าเพิ่ม attack กับ speed ฮีโร่ไม่สามารถโจมตีประสานได้อ่านี่เรื่องใหญ่เลยปะเราได้รู้มาว่าบอสตัวเนี้ยโจมตีประสานไม่ได้ดังนั้นเราไม่ต้องเอาฮานอกาศไป สู้ไม่ได้เบลน้ำสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าเบลมืดก็สู้ไม่ได้ด้วยแต่เบลมืดเราไปตีบอสอยู่แล้วเราเก็บไว้ไม่เป็นไร แล้วก็โจมตีประสานไม่ได้แปลว่าตัวคนนั้นต้องเข้า turn แล้วตีด้วยตัวเองหรือว่าเคาน์เตอร์ดังนั้นก็อาจจะใส่เคนมืดไปน่าจะสู้ไหวนะงั้นเราใส่เคนมืดไปแล้วกันนะ เราเชื่อว่าเคนมืดน่าจะทำอะไรสักอย่างได้ ใช่ไหมเคนมืดจริงเคนมืดว่าจริงเราก็ว่าจริงอ่าเราใส่เคนมืดไปอ่ามันต้องดูเป็นแบบตัดสินใจเอาพยายามอย่าเอาฮีโร่ออกให้เล่นแบบนี้ไว้แล้วเกิดว่าเอาออกเนี่ยเอาออกได้แต่ว่ามันจะนับเป็นสิบครั้งเท่านั้นต่อซีซั่นนี้ด้วยไม่ใช่ต่อ ต่อวันถ้าเกิดว่าเราเอาออกจนหมดเนี่ยสิบรอบเนี่ยแล้วจนถึงแบบวินาทีพลิกผันเราต้องการฮีโร่ตัวนี้เพิ่มเราเอาฮีโร่ออกไม่ได้แล้วมันจะงานเข้ามากๆดังนั้น พยายามอย่าเอาฮีโร่ออกโดยไม่จำเป็นนะพยายามแบบอ่าถ้าเกิดว่าสมมติเราต้องการตัวละครมาเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหน่อยก็ได้สมมติเวลหนึ่งไปเวลสองเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วเราพยายามไปเดินเล่นเปิดหีบอันนี้มันจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี เห็นปะมันก็จะเวล up พอเวล up ปุ๊บก็จะเพิ่มมาสองช่องอะไรแบบเนี้ยก็ลอง เล่นๆดูเกมโหมดนี้ไม่ค่อยจริงจังมากสิ่งที่สำคัญของโหมดนี้ก็คือไปเก็บ เข้าทุกวัน เอาเสบียงเนี่ยมาใช้อย่าอู้พยายามแบบตีให้ฮีโร่มันตายให้หมดจะไม่อย่าปล่อยให้มันเหลือไว้เดี๋ยวแต่มันจะเหลือน้อยแบบเหลือสามตัวเงี้ยมันก็ลุยอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้ก็ได้อย่างนั้นอ่ะเออก็พยายามสู้ๆไปแล้วก็จะมีเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเราบอกว่าออกมันเสียแค่หนึ่งเสบียงใช่ป่ะแต่ว่าไอ้ตัวแบบเนี้ยมันจะเป็นเลือดนะถ้าไอ้ตัวคนที่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะไม่กดออกแล้วมันจะเป็นศูนย์เลยมันจะ reset เลยมันจะนับมันเป็นแพ้เลยดังนั้นมันจะคือตีได้เท่าไหร่เอาคะแนนเท่านั้นถ้าออกตอนเริ่มก็คือได้ศูนย์คะแนนเลยดังนั้นอย่าออกในตัวนี้ถ้ากดผิดหรือว่าเลือกอะไรผิดไปแล้วตอนเข้าไปสู้ให้ตัวฮีโร่ไอ้บอสที่เป็นแบบว่าเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์อะไม่มีหัวใจให้เล่นให้จบเลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่ากดออกอย่าปิดเกมอย่ารักไก่เกมมันรู้นะมันก็จะแบบเสียแต้มไปเลยดังนั้นก็ระวังเรื่องนี้ให้ดีด้วยวันนี้ยังเป็นวันแรกอยู่ดังนั้นเราจึงไม่ไม่มีอะไรให้ดูเยอะมากคิวเราก็คงจะอ่าให้เล่นเป็นแบบอะไรก็ได้นะไปอะไรก็ได้ไปสำรวจโลกไปตีมอนไปอะไรก็ได้แต่ห้ามอู้นะแต่ก็คือทุกคนก็สู้ๆแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะนานไปเอาแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาตรงไหนหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์เอาแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาช่วยตอบให้วันสำหรับวันนี้เราไปละ